สบายดี และก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรายการทางช่อง Skyline Channel เนาะ มื้อนี้ผมก็มีประเด็นที่สิมาเว้าจากับพี่กับน้อง ประเด็นมื้อนี้บ่ได้ต้องการสิสร้างให้มันเป็นกระแส หรือว่านำเรื่องเก่าคราวหลังเอามาเว้าเพื่อให้ผิดเถียงกันนะ แต่ว่าเป็นประเด็นที่มีปัญหา และเป็นกรณีพิพาทกัน เว้ากันมาเทื่อใดก็ผิดเถียงด่ากันเทื่อนั้น เพราะว่าสองฝักสองฝ่ายก็ได้รับข้อมูลมาคนละอย่างเนาะ ปัญหาที่ผมสิเว้ามื้อนี้ก็คือปัญหาว่าไผเผาเวียงจันทน์ หลักฐานจากฝ่ายไทยหลายคนเพิ่นก็ว่าไทยบ่ได้เผาเวียงจันทน์ การศึกในสมัยเจ้าอนุวงศ์รัชกาลที่ 3 มีคำสั่งเพียงให้รื้อเมืองเวียงจันทน์นะ ซึ่งไทยก็สิตีความไปแล้วว่าการรื้อบ่แม่นเผา หมายถึงเฮ็ดให้เป็นเมืองฮ้างซื่อๆ แต่ถ้าหลักฐานทางลาวเพิ่นก็สิว่าก็ไทยสยามละไปเผาวัดเผาวาเผาบ้านเผาเมือง หลักฐานจากรูปภาพ หลักฐานจากการบันทึกมันก็มีให้เห็นอยู่เนาะ ทีนี้สองฝักสองฝ่ายก็สิด่ากันนะ ก็ฝ่ายทางลาว สปป.ลาว ก็สิว่าพวกสยาม พวกโจรสยาม พวกเผาบ้านเผาเมืองนะ แต่ทางฝ่ายไทยนะ ทางฝ่ายไทยก็สิว่าบ่แม่น บ่ได้เฮ็ดนะ พวกลาวนี่ได้ข้อมูลเพียงด้านเดียว บ่ฟังบ่หยังนะ ประเด็นนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควร ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ทั้งในสื่อออนไลน์ต่างๆ สิเว้าว่ากัน ลามไปถึงกรณีของพระแก้วมรกตนะ ที่มีการอัญเชิญเมื่อกองทัพไทยไปตีเวียงจันทน์ แล้วก็นำมาจากเวียงจันทน์เนาะ กรณีนี้ก็ผิดเถียงกันบ่แล้วบ่เซาจักเทื่อ มื้อนี้ผมสินำกรณีนี้มาเว้ามาจาสู่พี่สู่น้องฟังว่าเหตุการณ์ที่ว่าตามหลักฐานนะ ที่มีการจดบันทึกนะ หลักฐานจากเอกสารพงศาวดาร เอกสารจากรูปภาพ เอกสารจากการจดบันทึกนี่ ผมสิมาเรียบเรียงให้พี่น้องฟังเบิ่งว่าไผกันแน่ที่เผาเวียงจันทน์ ก่อนสิไปเล่าถึงหลักฐานต่างๆ ก็อยากให้พี่น้องทำใจให้เป็นกลาง ลองรับฟังข้อมูลนะ ที่ผมสิได้นำมาเล่าให้พี่น้องฟังก่อนเนาะ กรณีที่ว่าไทยกับลาวเฮ็ดศึกกันนี่ ก็ มันเป็นนะเรื่องธรรมดาของสังคมในสมัยก่อนเนาะ ที่ว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละแว่นแต่ละแคว้นแต่ละอาณาจักรสิมีศึกสงครามกัน ศึกสงครามแต่เก่านะเป็นศึกสงครามนะที่ผู้ปกครองเป็นคนก่อ ผู้ปกครองแต่ละคนก็พยายามแสดงอำนาจ แสดงบารมีของตน เฮ็ดศึกสงครามนะ แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดศึกสงครามบ่ได้หวังยึดเอาดินแดน แต่ว่าเฮ็ดสงครามเพื่อที่สิยึดเอาของมีค่า สิเอาคนนะ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าในสมัยก่อน ดินแดนมันมีหลาย แต่ว่าคนมันมีน้อย มีการแย่งชิงพลเมืองกัน เพื่อเอาไปเติมเต็มบ้านเมืองเจ้าของเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเบ่งบารมี พอตีได้แล้วก็ยึดเป็นเมืองขึ้น ยึดเป็นเมืองขึ้นบ่ได้หมายความว่ายึดเอาเป็นดินแดนของเจ้าของเด้ แต่ว่าให้เมืองนั้นต้องแสดงท่าทีอ่อนน้อม ว่าอยู่ใต้ปกครองของเมืองนี้ต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้ผู้เจ้าเป็นประเทศราชนั่นนะ ก็เป็นการแสดงออกว่าเจ้าของมีบารมีหลายนะ อันนี้เป็นเรื่องของสังคมของสมัยก่อนเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดศึกกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าผู้ใดเฮ็ดศึกชนะก็สิกอบโกยเอาทรัพยากรต่างๆ สิกอบโกยเอาของมีค่า กวาดต้อนเอาผู้คนไปสู่บ้านเมืองเจ้าของ อันนี้เป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะว่าเป็นเรื่องของคนสมัยเก่า คนสมัยใหม่ เฮาสิเอามาเป็นเรื่องบาดหมางบ่ได้ มันเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองในสมัยเก่าเขาผิดใจเขาบาดหมางกัน บัดนี้มันเฮ็ดให้พวกไพร่พวกราษฎรนี่พลอยเดือดร้อนไปนำ อย่างเช่น กรณีของที่มีศึกสงครามระหว่างไทยกับพม่าคือกันนะ ไทยกับพม่าก็มีเหตุการณ์คล้ายคลึงกับไทยกับลาว แต่ว่าไทยกับพม่าผัดบ่ค่อยมีปัญหากัน พม่าเพิ่นก็สิบ่ค่อยมาเว้าว่าพม่าบ่เคยมาเผากรุงศรี พม่าบ่เคยเว้า พม่าสิสงบเสงี่ยม พม่าสิบ่เว้าหยัง ขณะที่ไทยผัดสร้างประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพม่าเผากรุงศรี สร้างความเกลียดชังผ่านประวัติศาสตร์ ผ่านบทละคร ผ่านหนัง เฮ็ดมาบ่ฮู้จักปีจักปี ผู้ใดเรียนประวัติศาสตร์ไทยนี่ต้องได้เรียนว่าพม่าเขามาเผากรุงศรีเนาะ แต่ว่าพม่ากลับบ่ได้มีท่าทีอิหยังที่ว่าสิโต้แย้งว่าเขาบ่เคยมาเผากรุงศรีนะ ลักษณะการรบการมีศึกระหว่างไทยกับพม่ากับไทยกับลาวนี่คือกันเลยนะ บ้านเมืองรบแย่งชิงทรัพยากร แย่งชิงของมีค่ากันเนาะ บ่ต่างกันเลย แต่ว่ากรณีของไทยกับลาวผัดมีปัญหาด้วยที่ว่าไทยกับลาวนี่เป็นว่าเป็นชนชาติที่ว่ามีลักษณะภาษาใกล้เคียงกัน เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน พอรบราฆ่าฟันกัน การบันทึกทางประวัติศาสตร์ พอมาเล่ามาสู่กันฟัง มันฟังกันออก มันอ่านของกันเข้าใจ ทั้งที่มีบทเรียน มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่ากองทัพไทยก็ยกไปตีเวียงจันทน์อีหลี กวาดต้อนผู้คนอีหลีนะ เนาะ และบ้านเมืองเวียงจันทน์ก็กลายเป็นเมืองฮ้างหลายสิบปีนะ แต่ไทยพัดกลับบอกว่านะ บ่เคยเผาเวียงจันทน์ ทางลาวบอกว่าก็ไทยนั่นล่ะไปเผาเวียงจันทน์เนาะ ทีนี้การที่ไทยปฏิเสธมาตลอดเนี่ยว่าเจ้าของบ่เคย เจ้าของบ่เคยไปเฮ็ดแบบนั้นเนี่ย มันก็เป็นการที่ว่าเป็นการแก้ต่าง เป็นการบ่ยอมรับเนาะ และการเอาดีใส่ตัวเจ้าของซี้นะ ทางฝ่ายลาวก็แนมไปนั่น อันนี้ข้อหนึ่งเนาะ ว่าไทยนี่ หลักฐานทางฝ่ายไทยนี่ว่าไทยบ่ได้เผาเวียงจันทน์เนาะ แต่ว่าไปกวาดต้อนผู้คนอันนั้น อันนั้นนะแม่นนะ ทีนี้ลาวก็สิบอกว่าบ่ได้ไปเผา แล้วเมืองเวียงจันทน์มันสิเป็นเมืองฮ้างได้จั่งใด ผู้คนในเวียงจันทน์ถูกกวาดต้อนมาบักหลวงบักหลาย เวียงจันทน์กลายเป็นเมืองฮ้างอยู่หลายสิบปี เกือบ 100 ปีเนาะ ก่อนที่ฝรั่งเศสสิเข้ามา จั่งได้มาฟื้นฟูเมืองเวียงจันทน์ขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ ในวงวิชาการเนาะ ทีนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่ไทยปฏิเสธแบบนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่ว่าเป็นการแก้โตน้ำขุ่นๆนะ แต่ทีนี้ผมสิมีหลักฐานว่าไทยไปเผาแท้บ่ จั่งใดนะ หรือว่าการศึกสมัยเจ้าอนุวงศ์ หรือสมัยรัชกาลที่ 3 ของไทยนี่ การศึกในช่วงนั้นเป็นแนวใดนะ หลักฐานที่ผมสินำมาอ้างอิง และถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นที่บันทึกเกี่ยวกับการศึกสมัยเจ้าอนุวงศ์ได้ค่อนข้างละเอียด ก็คือพระราชพงศาวดารนะ กรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 ของเจ้าพระยาทิพกรวงศมหาโกษาธิบดีเนาะ ที่เพิ่นได้เรียบเรียงไว้ค่อนข้างละเอียดนะ ถึงการศึกในสมัยรัชกาลที่ 3 หรือว่าศึกเจ้าอนุวงศ์ ว่ามีการตั้งทัพ นำทัพ ทัพหลวงเจ้าวังหน้าไปจั่งใด และทัพของเจ้าพระยาราชสุภาวดีไปจั่งใด รบกันอิหยังจั่งใดเนี่ย อันนี้ผมสิบ่เอานำมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เพราะว่าพี่น้องสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ การศึกในสมัยรัชกาลที่ 3 นี่ เพิ่นยกทัพมาก็เกิดการต่อต้านจากเวียงจันทน์อยู่พอสมควรเนาะ ภายหลังกะทัพลาวกะสู้ทัพไทยบ่ได้ เรื่องราวเกี่ยวกับการรบทัพจับศึกระหว่างสยามหรือว่าไทยกับเวียงจันทน์เนี่ย ผมสิบ่ลงรายละเอียดหลายเนาะ กะสิมาเว้าในตอนท้ายที่ว่ากองทัพไทยสามารถยึดเมืองเวียงจันทน์ได้ และเจ้าอนุ หรือเจ้าอนุวงศ์นี่ก็หนีไปเวียดนามเนาะ หนีไปเพิ่งเวียดนาม หลักฐานทางฝั่งไทยได้บันทึกว่า ฝ่ายทัพหลวงก็เสด็จมาตั้งอยู่ที่พันพร้าว ทัพหลวงก็คือทัพหลวงของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือว่าเจ้าวังหน้า กรมพระราชวังบวรมหาดิศักดิ์พลเสพ เพิ่นก็เป็นทัพหลวงที่ยกมาจากบางกอกนะ มิได้เสด็จไปทอดพระเนตรเมืองเวียงจันทน์ด้วยกริ้วอนุอยู่ ให้เผาเมืองตัดต้นไม้ที่มีผล แล้วเกณฑ์ไพร่ให้รื้ออิฐกำแพงเมืองเสีย ฝ่ายทัพเมืองเชียงใหม่ เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองหลวงพระบาง คน 20,000 ก็มาเฝ้าที่ค่ายหลวงพันพร้าวพร้อมกัน ในช่วงที่สยามกับรบกับเวียงจันทน์นั่นก็มีคำสั่งให้กองทัพจากเมืองเชียงใหม่ เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองหลวงพระบางนะ ส่งทัพมาซ่อยนะ แต่ว่าทัพนี้ก็มาบ่ทัน มาบ่ทันที่ว่าสยามกับเวียงจันทน์รบกันนะ ก็มาเฝ้าว่าขอโทษขออภัย ที่นี่ฝ่ายเจ้าอุปราชนะ เจ้าอุปราชของเมืองเวียงจันทน์ก็คือเจ้าอุปราชติสสะ ซึ่งรบพุ่งก็ได้ขอยอมแพ้ แล้วก็อ่อนน้อมต่อพญาราชสุภาวดี ขออ่อนน้อม ขอเข้าด้วยว่า แล้วก็มาแก้โตว่าที่เข้ากับเจ้าอนุก็เพราะว่าถูกบังคับ เดิมก็ทัดทานเจ้าอนุว่าบ่ควรก่อกบฏนะ แต่ว่าถูกเจ้าอนุบังคับว่าซั่นเนาะ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็มีเรื่องกราบบังคมทูลไปถึงรัชกาลที่ 3 ต่างๆ ว่าเพิ่นสิกวาดต้อนเอาผู้คนส่งลงไปบางกอก สิกวาดต้อนผู้คนลงไปเวียงจันทน์ให้ได้สักหมื่น แล้วก็สิไปกวาดเอาทั้งเมืองหล่มสักไปอีก 10,000 เนาะ แล้วก็ทั้งนอกอีกก็จะเอาอีก 10,000 ก็ประมาณ 30,000 คน แล้วก็สิให้หัวเมืองทัพเชียงใหม่ เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองหลวงพระบางไถ่โทษ ที่ว่ามารบบ่ทัน บอกว่าเพิ่นสิให้กวาดต้อนคนนะ เวียงจันทน์ที่หนีเข้าป่าเข้าดง หนีไปทางไกลนี่ กวาดต้อนให้ได้อีก 50,000 คน เป็นการไถ่โทษนะ แล้วก็มีการกวาดต้อนผู้คนลงมาอีกอยู่บักอย่างหลวงหลายเนาะ เจ้าอนุก็หนีไปเพิ่งเวียดนามเนาะ ทัพหลวงกับเจ้าพระยาราชสุภาวดีเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเนาะ แล้วก็เข้าเฝ้ารัชกาลที่ 3 เนาะ เพิ่นมีพระราชโองการดำรัสว่า อ้ายอนุก็ยังจับไม่ได้ จะกลับมาตั้งบ้านเมืองอีกประการใดก็ยังไม่แจ้ง เมืองเวียงจันทน์นี้เป็นกบฏมาสองครั้งแล้ว ไม่ควรจะเอาไว้เป็นบ้านเมืองให้อยู่สืบไป ให้กลับขึ้นไปทำลายล้างให้สิ้น อย่าให้ตั้งติดอยู่ได้ แต่อุปราชนั้นให้ไปอยู่บ้านอนุบางยี่ขัน เจ้าพระยาราชสุภาวดีนั้นทรงขัดเคืองอยู่ ที่ไม่ทำลายล้างเมืองเวียงจันทน์เสียให้สาบสูญ มาคิดตั้งขึ้นให้เป็นบ้านเมืองไว้ ยังหาโปรดตั้งเป็นที่จักรีไม่ ให้แต่ว่าที่อยู่ก่อน และพระบางนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาราชสุภาวดีไปทำพระวิหารไว้ที่วัดจักรวรรดิเนาะ เพิ่นก็โกรธคิ้วว่าเจ้าพระยาราชสุภาวดีนี่บ่เผาเมืองเวียงจันทน์นะ บ่ทำลายเมืองเวียงจันทน์ ยังตั้งให้เป็นบ้านเมืองอยู่นะ แล้วก็ว่าการที่ว่าสิตั้งให้เป็นที่ตำแหน่งเจ้าพระยาจักรีนี่ให้โจะไว้ก่อน ให้เป็นว่าที่ เจ้าพระยาจักรีนี่แต่ก่อนนี่เป็นว่าสมุหนายกนะ ทีนี้ว่าสิตั้งเจ้าพระยาราชสุภาวดีนี่เป็น เพิ่นว่าแต่ขัดเคืองอยู่ เลยให้เป็นว่าที่อยู่ก่อน แล้วก็ให้นำพระบางที่เจ้าพระยาราชสุภาวดีนี่นำมาเอาไปไว้ที่วัดสามปื้มหรือวัดจักรวรรดิเนาะ ต้องเล่าให้พี่น้องฟังก่อนว่าหลังจากที่ยึดเมืองเวียงจันทน์ได้ ทัพหลวงเพิ่นของเจ้ากรมพระราชวังบวรก็ขัดเคืองบ่เข้าเมืองเวียงจันทน์นะ ให้เจ้าพระยาราชสุภาวดีเข้าไป แล้วก็เจ้าพระยาราชสุภาวดีกวาดต้อนผู้คนเมืองเวียงจันทน์นี่ กวาดต้อนลงไป ส่งไปบางกอก กวาดได้หลายแล้ว แล้วก็เลยแบ่งพลเมืองเวียงจันทน์ไว้จำนวนหนึ่ง แล้วก็ให้เพียเมืองจันทน์หรือพญาเมืองจันทน์นี่เนาะ เป็นผู้รักษาเมือง เหลือนั้นก็กวาดต้อนลงไปส่งให้กรุงเทพฯนะ แล้วก็มีการนำพระหลายองค์กลับไปนำเนาะ เพราะว่าพระบางที่แรกหาบ่เห็นนะ พระบางอยู่เวียงจันทน์ แต่ก่อนพระบางนะอยู่เวียงจันทน์นะ มีฆ่าพระบาง ฆ่าโอกาสของพระบาง นำไปฝัง นำไปเสื่องนะ และภายหลังก็มีการนำพ้อ ก็ได้เอาพระบางลงไป แล้วก็พาอุปราชติสสะลงไปนำเนาะ อันนี้ก็เรื่องราว เว้าถึงเรื่องราวศึกของเจ้าอนุวงศ์ในเทื่อที่ยกมาตี แล้วก็ยึดเมืองได้ ยังบ่มีการทำลายเมือง ศึกเทื่อนี้ก็จะเห็นภาพว่าเมืองเวียงจันทน์ก็แทบบ่ค่อยถูกทำลายนะ เจ้าอนุก็หนีไปนะ แล้วก็บ่มีการยิงปืนใหญ่ทำลายเมืองอิหยังใด หลังจากเจ้าอนุหนีไปก็ทัพไทยเข้าเมืองเวียงจันทน์ แล้วเขาไปกวาดต้อนผู้คน และจับเอาลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าอนุนี่ส่งลงไปบางกอกนะ สิเห็นว่าเทื่อแรกนี่เมืองเวียงจันทน์ยังบ่ถูกทำลาย ยังเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นพี่น้องไปศึกษาราชวงศาวดารตัวนี้ดูเนาะว่ารัชกาลที่ 3 มีคำสั่งให้เจ้าพระยาราชสุภาวดี ซึ่งเป็นว่าที่สมุหนายกนี่ยกทัพขึ้นไปใหม่นะ บอกว่าเจ้าอนุนี่เป็นกบฏนะ บ่ไว้วางใจ แล้วก็ยกทัพขึ้นไปเผาเมืองเวียงจันทน์นะ บ่ให้คงสภาพเป็นเมือง และบ่ให้ตั้งเป็นเมืองได้อีกเนาะ ทีนี้เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ยกขึ้นไปอีกเทื่อหนึ่งนะ เมื่อเดือน 8 เนาะ ปี 1371 พอยกขึ้นไปก็มีทหารของเวียดนามนำโตเจ้าอนุไพร่พลมาส่วนหนึ่ง ว่าจะนำโตเจ้าอนุมามอบแก่เจ้าพระยาราชสุภาวดีเนาะ โดยที่จักรพรรดิเวียดนามส่งหนังสือไปหารัชกาลที่ 3 อยู่บางกอกแล้วว่า ขอให้ขอโทษขออภัย สิให้เจ้าอนุมาขอขมาลาโทษเนี่ยนะ พอเจ้าอนุส่งตัวให้เจ้าอนุมา เจ้าอนุผัดเกิดจั่งใดบุ เคียดแค้น ผัดหลังจากที่ทูตเวียดนามกลับไปแล้ว เจ้าอนุก็ฆ่าทหารไทยนะ ฆ่าทหารไทย เจ้าพระยาราชสุภาวดีว่าสิยกขึ้นมาสู้ก็ย้านว่ากองกำลังน้อยกว่า ก็เลยยกไปตั้งอยู่ที่เมืองยโสธรเนาะ บัดนี้เจ้าอนุก็ยกมาตีกับเจ้าพระยาราชสุภาวดี และเกิดการรบพุ่งกัน เจ้าราชวงศ์ก็เกือบฆ่าพระยาราชสุภาวดีได้นะ น้องชายเจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ถูกฟันตายเนาะ เจ้าราชวงศ์ภายหลังก็ถูกปืน แล้วก็ต้องหนีไป เจ้าอนุก็หนีขึ้นไปทางเมืองพวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ยกข้ามไปตั้งอยู่เมืองเวียงจันทน์ เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ยกข้ามไปตั้งอยู่เมืองเวียงจันทน์ ให้เลิกรื้อทำลายบ้านเมืองเสียให้สิ้น เว้นไว้แต่วัดเท่านั้น ฝ่ายท้าวเพี้ยเมืองเวียงจันทน์ก็พากันเข้าหาเจ้าพระยาราชสุภาวดี เจ้าพระยาราชสุภาวดีจึงจัดให้คนติดตามกวาดต้อนเมือง เถียดต้อนครัวเวียงจันทน์ เข้ามารวบรวมไว้ ณ ฟากเมืองพันพร้าว ก็คือตรงข้ามกับเมืองเวียงจันทน์ กำหนดจะกวาดส่งลงมากรุงเทพมหานคร ณ เดือน 12 คิดอ่านตัดรอนผ่อนกำลังลี้พลอนุเสียให้สิ้น มิให้ตั้งบ้านเมืองต่อไปได้ จะให้ยังอยู่แต่ป่าเปล่า ว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็คือหลักฐานที่บันทึกไว้ว่า พอเจ้าพระยาราชสุภาวดียกไปเทื่อนี้ก็เจ้าอนุมาก็ว่าสิมามอบตัวก็บ่ได้มอบ ก็ฆ่าทหารไทยไปหลายนะ เจ้าพระยาราชสุภาวดีก็ให้เผาเมืองเวียงจันทน์นะ เผาในที่นี้ก็คือสิเผาพระราชวังทั้งหลาย บ้านเฮือนราษฎรทั้งหลาย เพิ่นเว้นไว้แต่วัด ก็คือวัดบ่เผา แต่ว่าวัดก็คงสิได้รับความเสียหายอยู่พอสมควรหนึ่งเนาะ จากหลักฐาน หลักฐานนี่ก็บ่งบอกได้ว่าช่วงนั้นทัพไทยก็ยกไปเผาเมืองเวียงจันทน์ เว้นไว้แต่วัด วัดเพิ่นก็บ่เผา อันนี้คือหลักฐาน หลักฐานที่บันทึกไว้ หลังจากที่มีการ จัดการเมืองเวียงจันทน์มีการเผาแล้ว ก็มีข่าวมาว่าเจ้าน้อยเมืองพวน ซึ่งเป็นลูกเขยเจ้าอนุนี่นะ อยู่ที่เมืองพวนเชียงขวางได้จับเจ้าอนุได้แล้วก็ส่งลงมาเนาะ จับได้เจ้าอนุ แล้วก็อีคำป้อง อีทองดี อีคำใส อีบุษบา ภรรยาอนุ อีคำแพง อีหนู อ้ายหนู บุตรอนุกับหลานหญิงอนุคนหนึ่ง รวมเก้าคนนะ พระอินทรเดชะ พญาสุพรรณเชียงสา เมืองกลาง นายทัพนายกองจึงคุมเอาตัวอนุกับครอบครัวลงมาส่งเจ้าพระยาราชสุภาวดี ณ เมืองเวียงจันทน์ เมื่อ ณ วันเดือนอ้ายขึ้น 15 ค่ำ แต่ราชวงศ์นั้นเจ้าพระยาราชสุภาวดีให้ซักถามอนุกับอีคำแพง พี่สาวราชวงศ์ได้ความว่าถูกหอกถูกปืนป่วยมาก จะไปบกด้วยอนุไม่ได้ ว่าซั่น ก็คือจับได้ทั้งเบิดนั่น ยกเว้นเจ้าราชวงศ์เนาะ แล้วก็ส่งโตมาที่กรุงเทพฯนะ มีหลักฐานบันทึกไว้ค่อนข้างละเอียดว่ามีการทรมาน มีการอิหยังทั้งหลายแหล่ มีอุปกรณ์สำหรับทรมานทรกรรมเนาะ มีเบ็ดเกี่ยวแขน มีกระทะสำหรับต้ม มีขวานสำหรับผ่าอก เลื่อย ครบทุกอย่างเลย โดยที่ผู้ที่ถูกจับขังและประจานอยู่ก็คืออ้ายโยนะ บุตรของเจ้าอนุวงศ์เนาะ อ้ายโย ป่าสัก อ้ายโป้ สุทธิสาร อ้ายเต้ อ้ายปาน อ้ายดวงจันทร์ อ้ายสุวรรณ อ้ายปัน บุตรอนุเจ็ดคน อีคำป้อง ภรรยาอนุ อ้ายสุริยะ อ้ายง่วน คำใหญ่ อ้ายปาน อ้ายคำบุ อ้ายดี หลานอนุ ห้าคน รวม 14 คนออกมาขังในกรงเนาะ แล้วก็ทรมานต่างๆนะ แล้วก็มีการบันทึกไว้ค่อนข้างหลาย เรื่องนี้พี่น้องอาจสิไปศึกษาเพิ่มเติม กระทำดังนี้อยู่ได้ประมาณ 7 วัน 8 วัน พออนุป่วยเป็นโรคโลหิตก็ตาย โปรดให้เอาศพไปเสียบประจานที่สำเหร่ การที่จะประหารชีวิตบุตรหลานญาติพี่น้องนั้นก็สงบเงียบไป อนุนั้นเกิดเมื่อปีกุนนพศก เมื่อตายอายุได้ 60 ปีนะครับ เป็นว่าเจ้าอนุก็ถูกทรมานจนสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนม์ไปเนาะ เมื่ออายุได้ 60 ปี แล้วก็ถูกตัดหัวเสียบประจานพร้อม อันเรื่องนี้เอกสารทางฝั่งไทยบันทึกไว้ค่อนข้างละเอียดเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็จะเห็นได้ว่าเมืองเวียงจันทน์นี่ก็ถูกทำลายอีหลี ถูกเผาอีหลีในครั้งนั้น แต่ว่าเว้นไว้ในส่วนที่วัดวาอาราม วัดวาอารามก็คงสิบ่เผา แต่ว่าก็มีการจัดนำคนมาตั้งเมืองอยู่ฟากอีกตรงข้ามของเวียงจันทน์ ก็คือเมืองหนองคายแต่เก่าเนาะ ให้คนรักษาไว้ บ่ให้คนเข้ามาอยู่เวียงจันทน์ ให้คนพวกนี้ดูแลว่าบ่ให้คนเข้ามาตั้งเป็นเมือง บ่ให้เมืองเวียงจันทน์ฟื้นขึ้นมาอีกได้นะ ทีนี้หลักฐานต่างๆ ที่เฮาเห็นจากรูปที่ฝรั่งเขามาถ่ายและบันทึกไว้ เป็นหยังวัดวาอารามในเวียงจันทน์ จั่งถูกทำลาย ถูกเผาไปหลายแท้เนาะ พี่น้องต้องเข้าใจว่าศึกระหว่างสยามกับเวียงจันทน์เริ่มตั้งแต่ปี 2369 ถึงปี 2371 เนาะ กะหลายปี แล้วกะจากนั้นในปี 2410 ดุยเดลาปอกนี่เข้ามาสำรวจในแถบนี้ แล้วก็บันทึกภาพเมืองเวียงจันทน์ไว้พอสมควร เขียน ช่วงนั้นยังบ่ทันมีกล้องนะ ก็เป็นภาพเขียน วาดรูปของพระธาตุหลวงนะ หอพระแก้วหรือวัดพระแก้ว แล้วก็วัดต่างๆ อีกหลายวัด ก็ยังคงเห็นว่าพระธาตุหลวงก็ยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่ วัดพระแก้วก็ผุพังไปหลาย ด้วยเหตุว่าจากปี พ.ศ. 2371 ถึงปี 2410 นี่ก็ประมาณ 40 ปีเนาะ พี่น้องคิดว่าบ้านเมืองมันฮ้าง วัดวาถูกปล่อยปละละเลย มันก็เพ มันก็พัง พอมาในภาพในสมัยปีราวๆ ปี 2400 กว่าๆ นี่ก็จะเห็นว่า ปรากฏว่าภาพวัดวาอารามในเวียงจันทน์นี่ถูกเผา ถูกทำลายไปหลาย เป็นซากปรักหักพังซะส่วนหลายนะ อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากที่ว่ากองทัพฮ้อ หรือว่าฮ้อก็คือจีนมาปล้นในแถบสิบสองเจ้าไท เมืองพวน แล้วก็อาณาจักรล้านช้างนี่ก็ลงมาปล้นเมืองเวียงจันทน์ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2416 เนาะ นะ พวกทัพฮ้อก็เข้ามาปล้นเมืองเวียงจันทน์ แล้วก็ขุดหาสมบัติในเมืองเวียงจันทน์ ขุดยอดของธาตุหลวงจนหักพังลงมา แล้วก็หาขุดในวัดวาอารามต่างๆ ก็คงสิได้เผาวัดวาอารามไปจำนวนหลาย แล้วก็ข้ามฝั่งมาปล้นอยู่เมืองหนองคาย กว่าทัพไทยสิขึ้นไปปราบฮ้อก็ในปี พ.ศ. 2418 ก็ปราบฮ้อบ่ได้ ก็แค่ไปไล่ฮ้อออกจากเมืองเวียงจันทน์ พวกฮ้อก็ขึ้นไปอยู่เชียงขวาง ไปอยู่หัวพันเนาะ ก็ปล้นสะดมแถบนั้น หลักฐานนี่ก็ชี้เห็นว่านะ ในช่วงที่ฮ้อเข้าปล้นเมืองเวียงจันทน์นี่เนาะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2416 จนถึงปี พ.ศ. 2418 นี่ กองทัพฮ้อ ซึ่งจากเอกสารว่าไปตั้งทัพอยู่ที่วัดจันทน์ แล้วก็อีกหลายทัพอยู่บ้านสีฐาน หลายๆ บ้าน แล้วก็เที่ยวปล้นสะดมขุดหาสมบัติอยู่นี่ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับเวียงจันทน์ซ้ำเติมไปอีกเนาะ เมืองเวียงจันทน์ก็ถูกขุดถูกหยัง วัดวาอารามที่ยังคงเหลืออยู่ก็ถูกเผา ถูกขุดหาสมบัติไปนะ จากหลักฐานนี่ที่ผมนำมาเล่าให้พี่น้องฟังนี่ก็สิเห็นว่ารูปภาพนี่เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รูปภาพที่ฝรั่งถ่ายไว้นี่ก็เป็นรูปภาพที่ฝรั่งเข้ามาหลังจากที่สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสแล้วนี่ แล้วก็มีการถ่ายภาพเอาไว้ว่าภาพเวียงจันทน์เป็นแนวใด ก็สิเห็นภาพเมืองเวียงจันทน์ ภาพหอพระแก้ว ภาพธาตุหลวง ภาพของวัดกลาง ภาพของวัดจันทน์ ซึ่งถูกทำลาย ถูกขุดค้นเพม้าง สิเป็นผลมาจากทั้งหลายแหล่ ก็คือสิประมวลให้พี่น้องเห็นว่าก็เป็นผลมาจากสงครามระหว่างสยามกับเวียงจันทน์ ที่ช่วงสยามเข้ามาก็มีการเผาพระราชวัง พระราชวังนี่คือสิถูกทำลายไปค่อนข้างหนักนะ มีการทุบ มีการเผาจนแทบสิเห็นเป็นซากเนาะ ดังที่ภาพที่ผมเคยเห็นอยู่ว่าภาพซากพระราชวังหลวงของเวียงจันทน์ ก่อนที่สิมีการสร้างหอคำทับของที่ตั้งพระราชวังเก่า คิดว่านอกจากนี้แล้วก็พระราชวังหลวงซึ่งแต่เก่านะก็สิมีวัดพระแก้วในวังหลวง การทำลายวังหลวงก็คงสิเฮ็ดให้วัดพระแก้วถูกทำลายไปบางส่วนคือกันเนาะ เพราะเป็นวัดอยู่ติดกับวังหลวง ศึกสยามกับเวียงจันทน์นะ แม้ว่าบ้านเมืองสิถูกเผาทำลาย พระราชวังถูกเผาทำลาย แต่วัดวาอารามนะ คิดว่ายังคงเหลืออยู่นะ บ่ถูกทำลายไปหลาย แต่ด้วยว่าการถูกทิ้งร้าง การถูกทิ้งให้ร้างเป็นบ้านเมืองอยู่นะ อยู่ประมาณ 40 ปีเนาะ จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2416 พวกฮ้อนะ ได้เข้าปล้นและเผาวัดวาในเวียงจันทน์ เฮ็ดให้วัดวาทั้งหลายถูกเผาถูกขุดนะ กระหน่ำซ้ำเติมให้บ้านเมืองเวียงจันทน์กลายเป็นซากปรักหักพังหลายไปกว่าเก่าเนาะ จนกระทั่งฝรั่งได้มีการรื้อฟื้นเมืองเวียงจันทน์ขึ้นมาเป็นเมืองใหม่ในราวปี พ.ศ. 2457 นะ ฝรั่งเศสก็ได้มารื้อฟื้นเมืองเวียงจันทน์ให้เป็นศูนย์กลางทางการปกครองขึ้นมาใหม่ ก็มีการสร้างอาคาร สร้างสถานที่ รื้อโบราณสถานต่างๆ ออก ตัดถนนหนทาง ก็เฮ็ดให้โบราณสถานต่างๆ ถูกรื้อถูกม้างไปหลายนะ การมาสร้างเป็นเมืองใหม่ ก็เฮ็ดให้สิ่งก่อสร้างใหม่ๆ นี่ก็มาสร้างทับถมโบราณสถาน มีการรื้อทิ้งเนาะ โบราณสถานต่างๆ ก็จั่งมีให้เหลือเห็นหน่อย มื้อนี้ก็ที่ผมได้นำเรื่องราวมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ก็ ที่ผมนำมาเล่านี่บ่แม่นมาแก้ตัวแทนฝ่ายใด บ่แม่นสิเข้าข้างฝ่ายใด แต่นำหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง พี่น้องก็บ่ต้องมาเถียงกัน เถียงกันให้มันผิดข้องหมองใจกันดอก ว่าฝ่ายไทยก็บ่ต้องมาแก้ตัว ก็เป็นการเผาเวียงจันทน์อีหลีเนาะ สิเผาน้อยเผาหลาย วัดวาอารามสิถูกเผาบ่นี่ อันนี้ก็บ่ต้องเว้าเลย เพราะว่าวัดวาอารามก็ถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง บ่ให้สร้างตั้งเป็นเมือง มันก็เสื่อม มันก็ทรุด มันก็เพก็พังไปตามกาลเวลา ฮ้อก็มาเผาอีก พี่น้องลองคิดเบิ่ง ถ้าว่าพม่าบอกว่าบ่ได้มาเผากรุงศรีอยุธยา บ่ได้เฮ็ดศึกสงคราม บ่ได้มากวาดต้อนเอาผู้คน คนไทยสิคิดจั่งใดเนาะ ก็คือกันนะ ก็คือกันกับกรณีของไทยกับลาวนี่นะ ถ้าไทยบอกว่าบ่เคยไปเผาเวียงจันทน์ บ่เคยไปกวาดต้อนเอาคนเวียงจันทน์นี่ พี่น้องว่าคนลาวเขาสิคิดแนวใด
อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมได้นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง หวังว่าอาจสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวนะ ที่สิเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาอีกให้ผิดข้องหมองใจกัน เรื่องราวเก่าๆ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนสมัยเก่าเนาะ ก็ให้เฮาแค่รับรู้รับฟังนะ และอย่าเอาประวัติศาสตร์มาเก็บ มาคิด มาฝังใจ เฮ็ดให้คนรุ่นใหม่นี่ผิดเถียงกันอยู่บ่เซาเนาะ ในเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ ลาวฝั่งซ้าย ลาวฝั่งขวาก็เป็นลาวคือกัน ถึงแม้ว่าสิถูกแบ่ง สิถูกแยกออกจากกันนะ ก็ให้เฮาฮักแพงกัน แล้วก็ลืมเรื่องประวัติศาสตร์ไป เพราะเป็นเรื่องของคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่เฮานี่ก็มาสร้างสาพัฒนาประเทศ คิดว่าอนาคตเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไปมาหาสู่กันแบบพี่แบบน้องนะ ลาวทางฝั่งซ้ายก็กินข้าวเหนียว ลาวทางฝั่งขวาก็กินข้าวเหนียวเนาะ ฮักมั่นฮักแพงกันคือปั้นข้าวเหนียวเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอบอกขอบใจขอบคุณพี่น้องที่รับฟังเรื่องราวที่ผมนำเสนอในมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิสวัสดีและก็สบายดี